สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube กันทุกๆคนนะครับวันนี้ผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับร้าน M Electronic นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้มาในคลิปรอบดึกอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ ผมได้ของเล่นใหม่มานะครับก็จะมาให้ดูนะครับให้ชมกันนะครับเป็นขวัญตานะครับ ก็คือ ดอกลำโพงนะครับผมดอกลำโพงขนาด 21 นิ้วนะครับแม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นวอย 4 นิ้วนะครับพันนอกพันในนะครับ ก็ตามที่เห็นนี้เลยนะครับ ได้มา4ดอกด้วยกันนะครับเป็นค่ายของตาเอ็ม นะครับ เป็นค่ายของตาเอ็ม นะครับ ตาเอ็มตาเอ็มตาเอ็มนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะมาทำแทน18 นิ้วนะครับที่ ผมใช้อยู่ประจำนะครับ ก็จะขยับจาก 18 มาเป็น 21 นิ้วเลยนะครับก็ตู้ลำโพงนะครับยังไม่มีนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับไปเอา กระดานนะครับกระดานตรงนี้ไม่พอนะครับตัวนี้เป็นกระดานของลูกค้านะครับที่สั่งทำตู้บลูทูธทำอะไรมานะครับพอดีกระดานมันไม่พอนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอากระดานมาเพิ่มนะครับ ก็ต้องการผลิตจำนวน4ใบนะครับเป็น21นิ้ว4ใบสูตรบล็อกเดียวกระแทกหน้านะครับ ส่วนช่องลมผมก็จะทำเป็นตัวโบราณนะครับ <laughs> เป็นช่องสี่เหลี่ยมโบราณนะครับ ก็ว่าจะทำเป็นช่องลมรูปสามเหลี่ยมนะครับก็ มันจะหลงตอนระวางตู้นะครับก็เลยทำเป็นช่องสี่เหลี่ยมล่างดีกว่านะครับ <laughs> นะครับ นะดอกเป็นมือสองนะครับยังคงสภาพดี 100% อยู่นะครับ คนที่เขา เอามาขายนะครับก็เป็นคนใช้งานนะครับเขาบอกว่าไม่ได้ผ่านการอัดนะครับ ก็ลงเครื่องไฟธรรมดานะครับดอกยังไม่ช้ำนะครับสไบเดอร์ยังไม่ชุดสไบเดอร์ยังไม่สุดนะครับ ก็ สวยๆ นะครับ ก็เป็นแม่เหล็ก2ก้อนนะครับแม่เหล็กน่าจะอยู่ประมาณเอาไม้ทัดวัดสักหน่อยก่อน แม่เหล็กน่าจะอยู่ประมาณ220ป่ะ ไม่ใช่น่าจะเป็น180นะครับ อ๋อแม่เหล็ก200 200 220ป่ะเดี๋ยวก่อนวัดกัน โอ้แม่เหล็ก เดี๋ยวนะขยับไปสุดก่อนอยู่ตรงกลางไหมเนี่ย ขนาดแม่เหล็กอยู่ที่ประมาณ210ได้นะครับ 210.5 นะครับ นะ วัดระหว่างกลางนะครับนะ1เซนอ๋อไม่ถึงไม่ชี้1เซนนี่1เซน210.5 นะครับไม่ถึง220นะครับนะจำนวน2ก้อนด้วยกันนะครับ นะ คือช่วงชักลึกนะครับตัวนี้นะครับ ส่วน voice coil นะครับ voice coil เป็น4นิ้วนะครับไม่ใช่5นิ้วนะครับ นะ4 นิ้วสไปเดอร์แข็งนะครับเป็นสไปเดอร์ตัวแข็งเลย นะครับกดแทบไม่ลงเลย วอยคอย4 นิ้วนะครับพันนอกพันในนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจจัดได้ครับเดี๋ยวราคาของใหม่ผมจะแจ้งให้นะครับแต่ราคามือสองมีเท่านี้ครับตามหาได้เท่านี้ <laughs> 4 ดอกด้วยกันนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนทำตู้ลำโพงกันเลยดีกว่าเนาะ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปเอากระดานมาผมทำตู้เสร็จผมก็จะ รีวิวให้ดูนะครับทำตู้เสร็จรีวิวดูให้ดูเสร็จแล้วก็ รีวิวอีกต่อไปนะครับทำคลิปต่อไปก็คือการใส่ดอกแล้วก็ลองเสียงนะครับก็ ทำเป็นขั้นเป็นตอนนะครับตอนนี้ดอกมาแล้วเดี๋ยวเริ่มต้นดอกก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เริ่มต้นทำตู้นะครับเริ่มต้นทำตู้ ต่อจากตู้ลำโพงไปก็ทำสี แล้วก็ใส่ดอกแล้วก็ test นะครับน่าจะมีหลาย track นะครับรวมอยู่ในวิดีโอเดียวกันนะครับก็น่าจะยาว ยาวน่าเป็นเกือบชั่วโมงนะครับนะโอเคค่ำคืนนี้ฝันดีนะครับทุกคนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเราก็มาต่อเนื่องกันเลยนะครับก็ตัดมานะครับ ผ่านไป2วันนะครับจาก track แรกนะครับ มาเจอ track 2นะครับผ่านไปกันไป2วันนะครับก็ได้มาเรียบร้อยแล้วครับตู้21นิ้วนะครับจำนวน4ใบนะครับ ตัวนี้จะ body เท่ากับ18เลยนะครับ60 60 60นะครับเท่ากับ18นิ้วเลยนะครับ แต่ว่าออกแบบห้องแรงอัดนะครับการไหลเวียนอากาศนะครับออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็ ตัวนี้จะไม่เหมือนตัว18นิ้วนะครับ เพราะว่าช่องลมจะใหญ่กว่านะครับเพราะว่ามันเป็นดอก21นิ้วนะครับ การไหลเวียนอากาศต้องออกดีกว่านะครับ ก็ถ้าตัวนี้นะครับถ้าเราวางตะแคงข้างนะครับมันก็จะเหมือนผีเสื้อกระแทกหลังนะครับแต่ของผมมันเป็น กระแทกหน้านะครับมันก็จะคล้ายๆคลับคากัน กับผีกระแทกหลังนั่นแหละเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู อึ๊บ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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะวางให้ดูนะครับ นะเดี๋ยวผมจะวางให้ดู นะครับ ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะเพื่อนๆนะผมใช้มือเดียวนะอีกมือถือกล้อง อีกมือพลิกตู้ลำโพงนะครับ โอเคครับ ดันเข้าไป โอเค นะครับนี่ครับ ถ้าเราวางตานี้นะครับมันก็จะดูเหมือนผีกระแทกหลังนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็คือบล็อกเดี่ยวกระแทกหน้านะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นดอก21นิ้วนะครับ body 60นะครับบีบดอกเลยนะครับห้องด้านในนะครับห้องด้านในนามกระดูกนะครับ2ชั้นนะครับ2ตัวด้วยกัน ยันหลังไว้ ส่วนห้องหน้านะครับ ก็ นามชุดนี้ไว้เหมือนกันตอนนี้ยังไม่จับน็อตนะครับเลยยังไม่แน่นเท่าไหร่ นะ ก็ ตัวนี้เน้นเบานะครับไม้อัดยางแท้นะครับ15มิลนะครับเกรด A ตาหมีนะครับแถวนี้ไม่มีตาภูเขานะครับ ตาภูเขาหายากนะครับผมก็เลยเล่นตาหมีเกรด A นะครับ นี่อะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรไม่รู้ น่าเหมือนเห็บหมาหรือเปล่าเลือด อ๋อนี่เป็นเลือดไอ้ทอง เดี๋ยวเอาผ้าเช็ดสักหน่อยก่อน ตัวนี้เป็นเลือดไอ้ทองนะครับ โอเคช่างมันเถอะเดี๋ยวลงสีก็คงจะจบนะครับเนี่ยเดินขาเป๋เลยมันโดนพวกกัดมานะครับ ตัวนี้ครับถ้าวางเอียงข้างครับมันก็เป็นเหมือนผีกระแทกหลังนะครับแต่ตัวนี้เป็นบล็อกเดี่ยวกระแทกหน้านะครับเหมือนเดิมนะครับแต่รูปแบบช่องลมจะไม่เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ก็ สวยไปอีกแบบหนึ่งแบบดุๆนะครับไม่ใช่แบบน่ารักนะครับแต่ผมไม่ได้วางตานี้นะครับเพราะว่า ผมตีไม้เป็นตานี้นะครับนี่ตีไม้คือวางเป็นตาคว่ำนะครับ ก็ พลิกไม่ได้แล้วนะครับพลิกแล้วพลิกเลย <laughs> พลิกแล้วพลิกเลยนะครับเดี๋ยวค่อยพลิกแล้วกันนะครับวางเป็นตัวล่างนะครับ วางเป็นตาล่างนะครับเดี๋ยวทำสีก็จบเลยนะครับ ก็ ให้ดูงานกันนะครับ นะ body เท่าตัว18เป๊ะๆนะครับ60 60เท่า18 18ก็60นะครับแต่ตัวนี้นะครับเน้นกระชับดอกนะครับห้องในนะครับก็ขยับใหม่นะครับ ขยับใหม่เลยนะครับห้องด้านในนะครับขยับใหม่ เพราะว่า18นิ้วมันห้องในแรงอัดอยู่ประมาณ20ต้นๆนะครับแต่ตัวนี้ ไม่บอกแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่บอกที่ตายตัวไปขยับกันเองดีกว่าเนาะ โอเคครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมทำสีก่อนนะครับคงแท็กต่อไปก็คงอีกหลายวันนะครับ <laughs> โอเคครับผม ครับก็มาต่อเนื่องกันอีกแท็กนะครับก็ พ่นสีเรียบร้อยนะครับ นะพ่นสีเรียบร้อยนะครับถามว่าทำไมอาจารย์เอ็มไม่ทำสีระเบิดนะครับ ผมเน้นเรียบๆนะครับ <laughs> ผมชอบแนวลายไม้นะครับนี่คือแนวผมนะครับแนวลายไม้นะครับก็ตามที่เห็นนี้นะครับ เป็นสีกันน้ำเลยนะครับนี่พ่นตากฝนเลยนะคือเนี่ยโดนน้ำยังพ่นเลยนะครับเนี่ยเป็นไง นะครับ พ่นปุ๊บโดนน้ำปั๊บนะครับสีกันน้ำโดยตรงนะครับมันเป็นสีพ่นคัสซีนะครับยี่ห้อนะครับ ฮาโต้นะครับเป็นสีพ่นคัสซีเขาเรียกว่าสี epoxy นะครับ epoxy นะครับ นะผมใช้ยี่ห้อฮาโต้นะครับก็มี A กับ B นะครับผสมกันนะครับเอา A กับ B ผสมกันนะครับ ก็จริงๆแล้วถ้าผสมมัน2ตัวเนี่ยมันก็พ่นได้ครับแต่ว่ามันจะเหนียวนะครับคือมันก็จะเป็นเม็ดๆนะครับ มันก็จะเป็นเม็ดแต่ผมต้องการให้มันซึมเข้าไปในเนื้อไม้นะครับก็เลยต้องผสมทินเนอร์ของ TOA เบอร์71นะครับตัวนี้ถามว่าทำไมผมเลือกใช้เบอร์71นะครับทำไมไม่ใช้เบอร์100นะครับอันนี้ทินเนอร์นะครับเกรด A อย่างดี AA นะครับเบอร์100นะครับ อันนี้ผมเก็บไปล้างกาครับเบอร์100เก็บไปล้างกานะครับ แต่ผมเลือกเบอร์71นะครับในการพ่นนะครับเพราะว่าเบอร์71เนี่ย มันยังไงอ่ะมัน มันคือยังไงมันทำให้สีแบบไม่ให้สีมันด้าน นะครับผมลองแล้วนะครับถ้าใช้ทินเนอร์ตัว100นะครับ1ตอนโดนมือมันก็กัดนะครับกัดมือด้วยนะครับแต่ตัวนี้ล้างมือได้นะครับ TOA เบอร์71นะครับแนะนำใช้นะครับล้างกาก็ได้ล้างมือก็ได้ครับตัวนี้นะครับ มันไม่กัดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเบอร์นู้นนะครับเบอร์100กัดแน่ๆอันนี้ผมเก็บไปล้างกาเดียวครับผมนะผมใช้กาธรรมดาพ่นนะครับ ถ้าต้องการเม็ดนะครับก็ใช้กาธรรมดาเหมือนกันนะครับแต่เราไม่ต้องผสมทินเนอร์นะครับใช้ฮาโต้2ตัวเลย A กับ B ผสมกันแล้วพ่นนะครับมันก็จะได้เป็นเม็ดนะครับ เม็ดเลยตอนนี้ผมไม่ชอบเม็ดนะครับผมชอบลายไม้นะครับ ผมก็เลยผสมทินเนอร์เข้าไปเพื่อให้มันเหลวหน่อยนะครับเพื่อยิงมาเป็นลายไม้นะครับ ก็อันนี้คือผมลงเรียบร้อยนะครับก็ รอแห้งเดียวครับผมนะ รอแห้งอย่างเดียวนะครับ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาสีสเปรย์นะครับเก็บงานตรงจุดที่มันไม่โดนทั้งหน่อยคือ ส่วนในแถวช่องลมด้านล่างนะครับ ไอ้ตรงหน้าที่ผมเปิดไว้นะครับว่าทำไมผมไม่พ่นสีนะครับผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาทำสีอะไรดีนะครับ ตัวฝาปิดนะครับ ฝาปิดด้านหน้านะครับตรงนี้นะครับเนี่ยตัวฝาปิดนะครับ ก็ไม่รู้จะเอาสีเขียว สีชมพูหรือว่าสีน้ำเงินดีนะครับเล็งๆไว้เขียวใบตองอ่อนนะครับ เล็งๆไว้เขียวใบตองอ่อนนะครับฝาปิดนะครับที่ใส่ดอกนะครับ นะ อันนี้คือผมลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือด้านล่างครับด้านล่างผมก็ลงเป็นสีธรรมดานะครับไม่ต้องลงกันน้ำครับว่าด้านล่างมันไม่โดนน้ำไปแล้วด้านล่างนะครับ ตรงเท้ามันนะครับตรงด้านล่างตู้ก็เน้นๆนะครับบริเวณ นะครับด้านหน้า ด้านหลังด้านข้างด้านบนนะครับหนักๆหน่อยนะครับ ก็อันนี้นะครับรอแห้งเดียวตอนนี้ฝนตกด้วยครับโดนฝนด้วยไหม ก็คือก่อนที่มันจะโดนฝนนะครับเราต้องพ่นก่อน ตอนพ่นเสร็จแล้วก็ปล่อยโดนฝนได้เลยนะครับมันก็จะเป็นคราบแบบนี้ครับคราบแบบนี้คือคราบไข่น้ำนะครับคือคราบทินเนอร์มันโดนน้ำนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะแห้งนะครับ ก็ อันนี้คือลงเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือกันน้ำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะต้องใช้สีสเปรย์เก็บริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับเก็บงานแบบเก็บส่วนที่มันไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับ ก็กะว่าจะพ่นอีกเที่ยวหนึ่งนะครับพอดีสีมันต้องใช้พ่นตู้เสียงกลางนะครับ ก็ผมเหลือสีไว้ครึ่งกระป๋องนะครับ ของฮาโต้นะครับครึ่งกระป๋องเก็บไว้พ่นเสียงกลางอีก4ใบ นะครับก็จะเปลี่ยนเสียงกลางจากสีส้มเป็นสีดำนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันดีกว่านะครับว่า ผลลัพธ์ออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับก็ เป็นแนวบ้านๆครับลายไม้นะครับ <laughs> แนวบ้านๆลายไม้ก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นะ สวยเลย อาจจะมีตรงส่วนที่มันยังไม่โดนสีเดี๋ยวเอาสีสเปรย์เก็บเอานิดหน่อยนะครับสีสเปรย์เป็นตัวกันน้ำนะครับตัวสีสเปรย์เคลือบเงากันน้ำนะครับก็ เก็บงานได้นะครับกันน้ำได้เหมือนกันนะครับ ถ้าสีสเปรย์ทั้งตู้นี้มันไม่คุ้มกันนะครับ จริงๆถามว่าสีสเปรย์กันน้ำได้ไหมกันได้ครับถ้าเราพ่นหนาๆนะครับ พ่นทัก3ชั้นนะครับกันได้เหมือนกันเหมือนตัว ฮาโต้อีพ็อกซี่นี่เลยนะครับ กันได้เหมือนกันแต่ว่า คิดเอาแล้วกันว่าตู้หนึ่งใบมันจะใช้กี่กระป๋องอะ <laughs> นะครับเล่นตัว epoxy ดีกว่านะครับ นะ ฮาโต้ epoxy นะครับตัวนี้นะครับคู่ละ400กว่าบาทนะครับก็พ่นได้4ใบเลยนะครับจริงๆถามว่าถ้าพ่นจริงๆอะได้4ใบแน่ๆครับด้านล่างด้วยนะครับแล้วแบบว่าไม่มีลายไม้เลยนะครับได้แต่นี้ผมต้องเหลือสีไว้ครึ่งถังนะครับในการพ่นเสียงกลางนะครับก็จะเปลี่ยนเสียงกลางให้เป็นสีดำเหมือนกันนะครับ ก็จะตกแต่งให้มันจัดจ้านขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามารอชมนะครับว่ามันแห้งแล้วผมใส่มุมเรียบร้อยแล้วเก็บงานเรียบร้อยแล้วจะเป็นเช่นไรนะครับรอชมก็ได้เลยนะครับ ครับก็มาต่อกันอีกแท็กหนึ่งนะครับเป็นแท็กที่ทำตู้ sub bass เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กำลังทำเสียงกลางอยู่นะครับกำลังประกอบดอกเสียงกลางอยู่นะครับก็มาดูงานกันก่อนนะครับงานเรียบๆนะครับไม่ใช่งานสีระเบิดนะครับก็ด้านหน้านะครับเอาสีเขียวเลยนะครับ เขียวใบตองอ่อนนะครับโลโก้เป็นตัวสะท้อนแสงนะครับเป็นตัวแผ่นปีเนียมนะครับ เป็นตัวเพจปีเนียมครับโลโก้นะครับไม่ใช่เป็นตัวสติกเกอร์เนาะ ตัวนี้นะครับเพจปีเนียมสะท้อนแสงนะครับ ก็คือแบบ แจ่มเลยถ้าเจอแสงนี่แจ่มเลยนะครับ ก็ตอนแรกว่าจะทำสีดำมันก็ดูทึบเกินไปก็เลยเอาสีเขียวนะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าเอาสีเขียวเลยนะครับส่วนเสียงกลางนะครับเสียงกลางก็นะครับ ด้านข้างก็เรียบๆธรรมดาเหมือนกันนะครับ เดินเรียบๆแต่ว่าจะจุดเด่นอยู่ที่นี้นะครับตรงชุดปากโหลดด้านหน้าครับโหลด10 เซนตรงนี้นะครับก็จะเอาสีชมพูใส่นะครับเพื่อให้มันตัดนะครับตัดกับตัวเขียวนะครับนะก็ นะครับตัวนี้นะครับเสียงกลางนะครับอันนี้ยังไม่ได้ไขน็อตนะครับ สีชมพูหวานแหววนะครับน่ารักน่ารักนะครับนะ เดี๋ยวให้ดูสเปคดอกลำโพงเสียงกลางก่อนนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนนะครับ อุ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจานเอ็มใจเย็น อันนี้คือสเปคดอกเสียงกลางนะครับ หนักอยู่เหมือนกันนะครับ โอ้ย ชึบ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  นี่ ตัวนี้เป็นวอย3 นิ้วครึ่งนะครับ นะเสียงกลางวอย3 นิ้วครึ่งนะครับ ปึ๊บมา ไม่เล็กนะครับเป้งๆเลย นะครับ ตัวนี้ผมเก็บไว้ลงสนามนะครับ <laughs> จริงๆแล้ว ถ้าพูดถึงสู้เขาเราสู้เขาไม่ได้ครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำปากโหลดแบบลึกๆนะครับ เพราะว่าผมเน้นแนวออกงานด้วยไม่ได้ลงสนามอย่างเดียวนะครับก็ผมโหลดไปแค่10เซนพอนะครับถ้าจริงๆจะลงสนามกันมันต้องโหลดแบบ โหลดก็ตกประมาณ50เซนอะ50เซนอะโหลด50เซนนี่ดังแน่ๆนะครับ ปกปกปกเลยล่ะ แต่เนี่ยคือผมต้องเอาไปใช้งานด้วยเล่นดนตรีคาราโอเกะเครื่องไฟด้วยผมจะไม่โหลดมากเกินถ้าโหลดมากเกินมันไม่ได้เนื้อครับมันได้แรงแต่มันไม่ได้เนื้อนะครับ นะ ก็ถามว่าทำไมผมถึงโหลดไปแค่10เซนเท่านั้นนะครับโหลดเยอะกว่านี้ก็โหลดได้ครับแต่ว่า ด้านข้างเวทีมันจะไม่ค่อยได้ยินนะมันจะไปได้ยินในระยะไกลเพราะเราโหลดลึกจัดนะครับ ในเรื่องเสียงกลางนะครับผมโหลดแค่10เซนพอนะครับคือเน้นเนื้อครับเน้นเนื้อไม่ได้เน้นแรงนะครับเน้นเนื้อไม่ได้เน้นแรงนะครับ ถ้าเน้นแรงคือมันต้องแบบว่าเหมือนฮอนอะปากโหลดแบบโหลดให้ลึกเหมือนฮอนอะนะครับนั่นน่ะ ตัวกัดเลยกัดแบบกัดใช้ได้เลยนะครับ ก็อันนี้ track นี้นะครับ track นี้เป็นงานที่เสร็จแล้วครับเหลืองานประกอบนะครับนะนี่ประกอบเสียงกลางเดี๋ยวเหลือไขน็อตเสียงกลางนะครับเสียงแหลมไขเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือตู้หนึ่งนะครับประกอบอีกตู้หนึ่งนะครับ ก็ ครับอันนี้คือ18 นิ้วอุ้ย body ตู้เป็น18นะครับนะเป็น body ของ18นะครับ60 60 60นะครับนะ60 60 60นะครับแต่ใส่ดอก21นะครับอันนี้สายซุ่มสายหมกนะครับ <laughs> นะครับสายซุ่มสายหมกนะครับคือใส่ดอก21นิ้วนะครับแต่เป็น body 18นะครับนะ ใส่ดอก21นิ้วนะครับ เสียงกลาง12นิ้วนะครับตามที่เห็นเลยนะครับ ก็ ตอนนี้เก็บงาน เหลืออีก2ใบนะครับเดี๋ยวประกอบเสร็จยกขึ้นด้านบนนะครับเดี๋ยวต่อสายก็มารออีก track ครับ track สุดท้ายคือ track test เสียงนะครับนะ รอหน่อยแล้วครับโอเคเดี๋ยวผมตัดไปเลยแล้วกันเดี๋ยวไปชม track ตอนเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ test เสียงเลยนะครับว่า จะเป็นแนวเช่นไรนะครับ โอเคไปกันเลย เราก็มาพบกัน track สุดท้ายนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ track สุดท้ายนะครับคือ track ที่ผมจะทำการ test เสียงให้ฟังให้ชมกันนะครับก็ สวยๆนะครับงานบ้านๆนะครับนะ ก็ตอนนี้ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับขากล้องพร้อมแล้วนะครับ ก็เครื่องมีเท่านี้นะครับนะ <laughs> นะ อ่ะโอเคขออนุญาตเอา โทรศัพท์นะครับใส่ขาสักหน่อย ยก โอเค วันนี้บรรยากาศดีๆนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับอ่ะ เรามาแนวใสๆนุ่มๆนะครับ เดี๋ยวลองกลางแหลมให้ผ่านสักนิดหนึ่งนะครับ นะลองกลางแหลมให้ผ่านสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็มาฟังเบสกันนะครับนะ
Where are you now? You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now?
นี่มันไม่ใช่เพลงช้าๆเนี่ยนะเพื่อนๆนะ <laughs> ไม่ใช่เพลงช้าๆนะครับ เสียงกลางเสียงแหลมนะครับ ก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นโหลดนะครับ ตอนแรกผมไม่ได้ใส่ไอแผ่นสีชมพูนะครับ เสียงมันจะบานๆนะครับ มันจะไม่พุ่งเท่าไหร่ ตอนนี้ผมใส่แผ่นสีชมพูกั้นไปนะครับ ก็ เสียงมันจะแบบว่าได้กงแบบได้แบบได้พุ่งดีอะนะครับ เสียงแหลมก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าโหลดลึกกว่านี้มันไม่ได้เนื้อนะครับเพื่อนๆนะเสียงกลางอะ
Silence, you are me.
เบสไม่อยากเร่งแรงมากครับมันคลาน <laughs> มันสะเทือนไปหมดนะครับ
DJ Rock
โอเคก็ตามเนื้อเรื่องนะครับ ตามท้องเรื่องนะครับ ก็เอาเท่านี้ก็พอนะเพื่อนนะ <laughs> เท่านี้ก็พอละนะ ก็ถ้าใครอยากชมก็มาชมที่หน้าร้านได้นะครับนะ วันนี้นะครับก็ตัดบทนะครับ สั้นๆง่ายๆนะครับ ก็รวมๆหลายๆแท็กเราก็จะยาวนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสนใจยังไงก็ติดต่อตามนี้เลยนะครับนะ ตามนี้เลยถ้าสนใจท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อตามนี้เลยนะครับก็วันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับร้าน M Electronic นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับก็เบอร์โทรตามนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านใดอยากจะมาฟังไงก็มาฟังได้เลยนะครับหน้าร้านนะครับ <laughs> ตอนนี้นะครับก็ขอไปก่อนนะครับนะ เดี๋ยวจะเก็บเครื่องละเก็บเครื่องมือสักหน่อยทำความสะอาดหน้าบ้านสักหน่อยดำคลึกไปหมดเลย <laughs> นะครับโอเควันนี้ก็บ๊ายบายนะครับขอขอบคุณนะครับที่เสียสละเวลารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ